สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องโอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการ Library for You ของเรานะคะ ก็กลับมาพบกันครั้งใน EP ที่ 29 ค่ะ ชวนดูหนังแผ่นสุดต๊าชในฤดูรักค่ะ หนังในวันนี้นะคะ เราจะพูดเรื่องความรักกัน ก่อนจะเข้าไปที่เรื่องของหนังสองเรื่องที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำสถานที่ที่เรามาถ่ายทำใหม่เนี่ยค่ะ สถานที่ใหม่ คนใหม่ เอ๊ะ หรือเปล่า ที่นี่ที่ไหนคะน้องโอ
ห้องโสตทัศนะนะคะ ให้บริการอยู่ที่ชั้น 3 อาคารสารสนเทศ
ค่ะ
เปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ
ค่ะ
ให้ผู้ใช้บริการนำหูฟังมาเองนะคะ แล้วก็ต้องเว้นระยะห่างก็คือสามารถชมภาพยนตร์ได้ 1 เครื่องต่อ
อืม
1 คนนะคะ
ค่ะ เพราะว่าสถานการณ์เช่นนี้อากาศอาจจะร้อน เราก็ต้องอยู่ด้วยความอดทนกันนะคะ
ค่ะ อยู่ด้วยความอบอุ่นค่ะ
อบอุ่นจะถึงร้อน
<laughs> ขออนุญาตไม่เปิดแอร์นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าป้องกันการติดเชื้อหรือการแพร่ระบาดของโรคที่ตอนนี้เรากำลังต้องปรับตัวกันอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ <laughs>
หนังด้านหลังที่เรามีให้บริการนี่มีกี่แนวกี่ประเภทคะน้องโอแนะนำหน่อยค่ะ
มี ทั้งหนังรัก หนังตลก
อืม
หนังอาชญากรรม หนังสยองขวัญนะคะ ซึ่งเป็นหนังที่อยู่ในกระแส
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็มีให้บริการทั้งเก่าและใหม่ปะปนกันไปนะคะ
อืม ค่ะ ถ้าใครจะมาใช้บริการนี่ก็สามารถมาดูได้ในวันเวลาราชการใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องนำหูฟังมาเองนะคะ
กี่โมงถึงกี่โมง กี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
8:30 ถึง
30 น.
16:30 น.นะคะ
ค่ะ ก็เราก็จะให้บริการอย่างนี้ต่อเนื่องในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาคุยกันเข้าเรื่องดีกว่าค่ะว่า ดูหนังสุดต๊าชของเรานี่ หนังแผ่นของเราเนี่ย ในฤดูรักในช่วงวันจะถึงวันวาเลนไทน์เดย์น้องโอจะนำเสนอเรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องแรก
หัวใจใบชาความรัก Everyday Up Good Day นะคะ
อืม เป็นหนังประเภทอะไรอะคะ
เป็นหนังญี่ปุ่นแนวปรัชญาความรักนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวของโนริโกะนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ตัดสินใจไปเรียนชงชาตามที่คุณแม่ขอร้องนะคะ
คุณแม่ขอร้อง แล้วน้องโอเคยโดนคุณแม่ขอร้องไหมคะ ให้ไปทำอะไรคะ
<laughs> บ่อยมากค่ะ อย่าให้บอกเลยค่ะ
อืม แปลว่าเป็นคนเรียบร้อยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
หนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกอย่างไรบ้าง
ทำให้เรารู้สึกว่า การใช้ชีวิต การ
อืม
เรื่องความของความรักนะคะต้องใช้เวลาเหมือนเราชงชาซึ่งชาจะออกมาอร่อยเราต้อง
อืม อืม
รอน้ำที่รอในน้ำที่มีอุณหภูมิความร้อนที่เหมาะสมก็เหมือนกับความรักที่ต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมความรักก็จะผลิบานค่ะ
อือฮึ ค่ะ อือหือความร้อนกับความรัก มันจะเข้ากันก็ต่อเมื่อครบองค์ประกอบใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
องศาที่แตกต่างในอุณหภูมิเหมือนกับบอกชงชาซึ่งหนังเรื่องนี้เป็น หนังที่แนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องเป็น
อือหือ
หนังเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตของชาวญี่ปุ่นผ่านการชงชาซึ่งการชงชาเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาวญี่ปุ่นนะคะ
อืม อืมแล้วน้องโอประทับใจอะไรในเรื่องนี้คะ
ก็อย่างที่ว่านะคะความรักต้องใช้เวลาที่เหมาะสมก็เหมือนกับการชงชาที่เราต้องใช้อุณหภูมิของน้ำที่เหมาะสมชาถึงจะออกมาอร่อยค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะอืม แล้วก็ บรรยากาศของเขาเนี่ย มันจะบ่งบอกถึง วิธีการถ่ายทำนี่แอบไปดูเหมือนกันนะคะว่า น่าดูมากเลย ของการบอกของการเวลาของเบื้องหลังของฉากใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วเราก็จะได้เห็นถึงสถานที่
อืมค่ะ
ต่างๆของญี่ปุ่นเห็นถึงวัฒนืธรรมที่งดงามของชาวญี่ปุ่นนะคะ
อ ม เป็นครอบครัวเล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ
สถานภาพบ้านเขาก็หลังเล็กๆอืมนี่คือสิ่งที่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะออกไปข้างนอกได้เนอะเราก็สามารถที่จะมาดูหนังผ่านประสบการณ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนื่องจากสถานการณ์
ค่ะ
ในปัจจุบันนะคะไปไหนมาไหนยากลำบาก เราก็สามารถไปเที่ยวผ่านการดูหนังได้ค่ะ
อืม ค่ะ อุ้ยวันนี้มีท่านผู้ชมเข้ามาชมกันแล้วนะคะเสียงจะเป็นอย่างไรช่วยบอกกันบ้างนะคะว่าเสียงโอเคภาพชัดไหมคะ แล้วทีนี้เราจะมาคุยหนังถัดไปค่ะ หนังที่สองคือเรื่องนี้ค่ะสุขสันต์วันโสดค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นหนังแนวหนังไทยนะเนี่ย
เป็นหนังไทยค่ะหนังรัก
ใช่ไหมคะ
comedy นะคะหนังรักแนวตลก ซึ่งถ่ายทำสถานที่ถ่ายทำนะอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ อืม
นะคะ ซึ่งคาดว่าหลายๆคนคงจะชอบ
อื
จังหวัดนี้
ม
ซึ่งเราก็ชอบด้วยเหมือนกัน
มันเป็น location เหมาะสำหรับฤดูรักเลยคืออากาศจะเย็นๆเนอะช่วงนี้
ใช่ค่ะ อากาศกำลังดีดอกไม้กำลังสวยค่ะ
เห็นบอกว่าโสดกับผีอะไรจะหนีก็ โสดกับผีไม่รู้จะหนีอะไรหมายความว่ายังไงอะคะน้องโอ
ก็คือ เป็นเรื่องเป็นในเรื่องนะคะเป็นเรื่องของคนเห็นผีนะคะก็คือตัวนางเอกน่ะจะเห็นผีก็เลย
อือหือ อืม ค่ะ
โดนเท โดนแฟนหนุ่มเทก็เลยหนีก็เลย
อือหือ
เซมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ
อืมขอบคุณค่ะพี่โหนงพี่โหนงเช็คเสียงให้พี่โหนงบอกว่าเสียงชัดเจนแล้วแขกรับเชิญสวยไหมคะ <laughs> อ้าวยังไม่ยอมตอบกันเลยนะคะรบกวนบอกด้วยนะคะเป็นกำลังใจน้องโอจะได้มาไลฟ์กับเราต่ออีกค่ะ
กำลังอึ้งกำลังคิดหาคำตอบอยู่นะคะว่าจะตอบแบบไหนดีจะตอบตามความจริงหรือว่าจะแบบว่าโกหกให้กำลังใจ
<laughs> ซึ่งน้องโอเป็นบรรณารักษ์ของสำนักวิทยาบริการหรือหอสมุดกลางของเรานะคะที่ให้บริการที่ห้องสื่อโสตทัศน์ ในห้องที่ บ่งบอกว่า แนวหนังที่นี่จะมีหลากหลายหลากสีสันแล้วก็ ให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาใช้บริการได้ตลอดเวลาในช่วงวันเวลาราชการนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรามาเข้าเรื่องนี้กันต่อว่า สุขสันต์วันโสดเนี่ย จะ happy ending หรือเปล่า
ก็ ตาม
ค่ะ
ตามภาพยนตร์ไทยทั่วไปนะคะก็คือ Happy Ending อย่าพูดเยอะนะคะเดี๋ยวจะเป็นการ spoil เดี๋ยว
เดี๋ยวนักศึกษาหรือผู้ชมจะได้
จะไม่มี
อยากจะเข้ามาดูกันใช่ไหมคะว่า หนังเรื่องนี้จะน่าสนใจเหมือนที่น้องโอชอบดูกันหรือเปล่า
<laughs> ใช่เพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ
ค่ะ
สาวโสด ที่เธอโสดเพราะเธอเห็นผี
อื
อย่างที่ว่าแหละค่ะ
มค่ะ
ก็เลยต้องไปหาไปเที่ยวพักใจ
อุ้ย ค่ะอ่า
สถานที่สวย
พี่บุญพจน์มาแล้วค่ะพี่บุญพจน์ก็บอกว่าระบบเสียงเคจ้าน่ารักทั้งคู่อุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่บุญพจน์
ขอบคุณนะคะ <laughs>
ให้กำลังใจเราเต็มที่เลย
ค่ะ
แล้วใครที่สนใจให้ สามารถมาใช้บริการได้ที่นี่ต้องมีอะไรมาบ้างคะน้องโอ
มีช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดก็คือพกหูฟังส่วนตัวมาด้วยนะคะ
อื ม นี่เรามีเพลงประกอบละครประกอบภาพยนตร์ที่แบบว่าน่าฟังด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากจะ ภาพสวยเพลงก็เพราะนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พระเอกหล่อ
ค่ะ
อันนี้คือ ที่สำคัญมากเลยพระเอกหล่อ
อืม มาริโอเมาเลอร์นะคะ แล้วนางเอกก็เป็นนางเอกคนใหม่ด้วยเนาะที่เขาเพิ่งจะมาแสดงหนังด้วย
ใช่ค่ะเป็นนางเอกหน้าใหม่
อื น้องก็จะดูหน้าใสๆเนาะ
ค่ะ หน้าใสเหมือนเราสองคน
<laughs> อวยให้กันดีมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงเบาๆคลอๆไปนิดนึงนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศดูฤดูกาล เป็น หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ location สวยเพลงประกอบเพราะเนื้อหามีหลากหลายรสชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวของคนโสดที่
อือหือ ผ่านความรักจากที่ happy แล้วก็ไม่ happy
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็มา happy อีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย
ใช่แล้ว
อืม แอบไปดูเหมือนกันค่ะว่านางเอกเขาจะถ่ายทอดความรู้สึกผ่านสายตาเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม เขาถ่ายทอดได้ดีมากแล้วก็การเล่าเรื่องก็เป็นเรื่องที่แบบ สนุกสนานตรงที่ว่าชอบฉากผีหลอกอะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนกลางคืนนะคะ <laughs> ผีเต็มบ้านใช่ไหม
อย่างที่บอกค่ะเป็นหนังรักแนว comedy
อืม
ก็คือ
comedy ผสมหนังสยองขวัญ
ใช่ค่ะ ก็จะแทรกแทรกไปด้วย ความตลก
อืม
โดย โดยนักแสดงสมทบอย่างคุณเปิ้ลนาคอนเนาะ
ใช่โอ้มันก็จะทำให้เห็นว่าหนังเรื่องนี้สุขสันต์วันโสดเนี่ยก็จะมีหลายคู่รักนี่คะหลายคู่รักแล้วก็ เล่าถึงความรักของแต่ละช่วงวัย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เล่าถึงความรักของแต่ละคู่
อืม
ที่โดนเทมายังไง
อืม
ก็จะมา เยียวยาหัวใจกันเองนะคะ
มีพี่โหน่งเซลด้วยค่ะว่าเรื่องแขกรับเชิญน่ะไม่อยากจะพากย์
<laughs> ภาคค่ะ
ดีนะคะที่บอกเป็นการชงชาถ้าเป็นการชงอย่างอื่นนี่เราจะต้องคุยกันยาวมากกว่านี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เป็นการที่ทำให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่าห้องบริการสื่อโสตทัศน์ของเราเนี่ยเปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ในวันเวลาราชการ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมพกอุปกรณ์ส่วนตัวมาด้วยเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือการแพร่ระบาดในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะหนังสองเรื่องที่เรานำมาเสนอสุขสันต์วันโสดและเรื่องอะไรคะ
ใช่ค่ะ หัวใจใบชาความรักนะคะ
เป็นหนังสองแนวที่เป็นความรักทั้งสองแบบในแบบของชาวญี่ปุ่นและแบบของชาวไทยซึ่งอายุก็น่าจะได้ไล่เลี่ยกันว่าความรัก่ของแต่ละประเทศ
ใช
มีความละมุนละไม การถ่ายทอดความรู้สึกแล้วก็สถานที่ของแต่ละที่ก็ ทำให้เราได้ผ่อนคลาย ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้นะคะหวังว่าผู้ใช้บริการทุกท่านจะมาใช้บริการที่ห้องนี้กันนะคะเพราะว่าห้องนี้เงียบไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้ห้องนี้ค่อนข้างเงียบนะคะเพราะว่า เราให้เว้นระยะห่างนะคะ
อืมค่ะ
ก็คือถ้าใครมาเป็นคู่ก็ แยกกันนิดนึงนะคะก็คือดูคนละเครื่อง นะคะ
ในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ถึงนี้ก็อย่าลืมชวนกันมาดูหนังรักที่นี่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ให้น้องโอฝากเชิญชวนผู้ใช้บริการมาด้วยค่ะ
ก็ ไม่ว่าหนังจะอยากดูแนวไหนนะคะ ห้องบริการโสตทัศนะของเรามีให้บริการทุกแนวนะคะ ทั้งใหม่และเก่าปะปนกันไปถ้าหนังเก่าก็ มาลำลึกว่าหนังเก่าๆดูแล้วมันอินแค่ไหนนะคะ
ก็จะมี CD DVD นะคะที่จะให้บริการมีหนังชุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีหนังชุดด้วย
ซึ่งมีความหลากหลายในทุกแนวเลย โศกเศร้าสนุก ตื่นเต้น
รักสมหวัง
มีทุกแนวค่ะมาใช้บริการที่นี่ได้นะคะที่ห้องบริการสื่อโสตทัศน์แล้วจะเจอพี่โอ หรือน้องโอที่นี่นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างคะนอกจากน้องโอมาให้บริการค่ะ
หนุ่มหล่อของเราสองคนนะคะ
มีใครบ้างเอ่ย
พี่บุญพลและพี่บุญถนอมนะคะสองบุญค่ะ
ค่ะ สองหนุ่มกับหนึ่งสาวจะให้บริการที่ห้องนี้นะคะ สนใจติดต่อได้ห้องบริการสื่อโสตทัศน์ของเราสำนักวิทยาบริการนะคะ แล้วก็ เพื่อไม่พลาดการติดตามชมรายการ Library for You นะคะเราก็จะทำการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook TikTok แล้วสามารถชมย้อนหลังในทางช่อง YouTube นะคะ แล้วล่าสุดเราก็สามารถที่จะเพิ่มช่องในการติดต่อสื่อสารกัน ในเวลา ในเวลา 24 ชั่วโมง หรือว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาให้บริการในช่องทางของ Line Official ค่ะ ในแพลตฟอร์มเดียวกันคือ UBU Library ค่ะ ซึ่งรายการ Library for You ของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโอสุภาพรทาจิตมากนะคะ
ค่ะ
ที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญของเรา แล้วก็ให้บริการ location ของเราในวันนี้นะคะ
ต้องเอาสถานที่มายั่วยวนหน่อยเพื่อจะได้เลือก
ใช่ค่ะ
ผู้ชมนะคะ
<laughs> มาให้บริการกันนะคะ มาใช้บริการกันเราจะ ได้มาพูดคุยกัน สำหรับวันนี้รายการ
ค่ะ
Library for You ของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ